สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับยังอยู่ที่ฟาร์มของคุณพ่อเพิ่น ที ดับเบิลยู เจ Farm นะครับผมอยู่ทางอำเภอสตึกนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่กับคุณพ่ออุทัยจันทราวงศ์แล้วก็คุณแม่บ้านแม่บ้านเพิ่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นคนเลี้ยงงัวอีกหนึ่งครอบครัวพ่อกับแม่ทั้งลูกเพิ่นได้ใจกันอีหลีครับพี่น้องนะครับอีพีที่แล้วก็ได้ข่าวกันคุยกันมาแล้วนะครับว่าลูกสาวลูกชายเพิ่นไปเรียนสัตวแพทย์ทั้งสองคนครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นความรักแล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่มีความสุขนำพ่อแม่มักเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงควายลูกนะครับก็ถือว่ามีความชอบเพราะว่าถูกปลูกฝังมาแต่น้อยบาวาที่สิพาเบิงวิธีการเลี้ยงดูของเพิ่นว่าเลี้ยงเองดูแลเองเฮ็ดแบบใดพ่อให้พี่น้องได้เกิดแนวทางในการอยากเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพ่อเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
เอาพบกันอีก อี พี หนึ่งแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับอี พี นี้คุณพ่อว่าอยากจะมาเล่าเรื่องเล่าวดีๆให้พี่น้องเขาได้ชมได้ฟังนะครับแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่อยากจะเลี้ยงงัวด้วยครับพี่น้องนะครับลูกสาวลูกชายก็ได้ใจอีหลีนะครับผมจบแล้วก็สิมาซอยพ่อแม่นะครับดูแลฟาร์มของเจ้าของแล้วก็มีอาชีพที่เป็นในสายของปศุสัตว์นะครับสัตวแพทย์ดูแลรักษานะครับเกิดมาจากความรักของเด็กน้อยเองเด้อพี่น้องพ่อแม่ได้บังคับลูกไปเรียนบ่พ่อกับแม่ถามเนี่ย
บอดอกครับ
เพิ่นเลือกเองเนาะพ่อเนาะ
พาไปงานประกวดเขาเห็นหมู่ทีมงานเขาก็เลยคิดอยากเรียนสายนี้
ครับผม ครับผมเอาเราเพิ่นเห็นพ่อกับแม่เฮ็ดแล้วมีรายได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เพิ่นจังมองว่าสามารถเลี้ยงดูเจ้าของเป็นอาชีพได้แล้วก็เป็นอาชีพเสริมในอนาคตได้พร้อมอ่าลูกสาวเพิ่นมาพอดีนะครับเอาเดี๋ยวให้ลูกสาวเพิ่นเข้ามาแนะนำอีกจักรอบนึงนะครับผมเอาทักทายจักหน่อยนะครับผมลูกสาวคนสวัสดีครับนะครับเคย
มามา
ค่ะ
เจอกันแต่ในงานประกวดนะครับผม
<laughs>
นานแล้ว
เอานะครับผมนานแล้วนะครับ
นานแล้ว
ลูกสาวให้ลูกสาวแนะนำตัวจักหน่อยนะครับชื่อน้องอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อว่านางชื่อนางสาวสุนันท์จันทวงศ์ค่ะชื่อเล่นว่าเอมค่ะ
น้องเอมนะครับผมก็เคยไปเจอกันในงานประกวดนะครับอยู่ปีไหนแล้วหนู
ตอนนี้เรียนอยู่คณะสัตวแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ห้าแล้วค่ะใกล้จบแล้วค่ะ
ครับผมเอาอยู่ปีหาแล้วครับพี่น้องนะครับผมกับอนาคตกับทั้งดูแลฟาร์มแล้วก็มาประกอบอาชีพเจ้าของในสายงานของเจ้าของนะครับผมเอานะครับพาลูกสาวมาแนะนำตัวนะครับเอานะครับผมอันนี้ก็มีลูกสาวงามลูกไส้รอครับพี่น้องอีพีเดียวกับลูกไส้มาออกหรือนี่ก็เป็นอีพีนี่ก็เป็นลูกสาวนะครับก็ถือว่าดีใจนำคุณพ่อเพิ่นนะครับเอาเดี๋ยวไปยางเลาะเบิ้งในของในฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ลูกหลักของคุณพ่อเพิ่นเลยก็ถือว่าเป็นตัวแรกๆที่คุณพ่อเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเข้าสนามประกวดป่ะพ่อ
ครับผม
เอาอันนี้ก็เป็นผลผลิตจากฟาร์มนี้เลยป่ะพ่อ
ครับผม
เอาอันนี้ก็การเลี้ยงงัวนะครับหลายท่านว่ามีหมู่พวกเพื่อนฝูงในกลุ่มก็ดีนะครับเพื่อไปเปิดประสบการณ์พ่อเลยว่าบีดงัวตัวนี้ขึ้นมาซื้อน้องยังครับพ่อ
น้องวิวีครับ
น้องวีวีนะครับเป็นที่ลงสนามประกวดงานใดก็พ่อ
งานบุรีรัมย์ครับ
งานบุรีรัมย์ปี ห้าไหนนะครับ ประกวดปีนั้นเราเจอกันที่
ปี
อ่าสองพันสิบเก้าครับพี่น้องนะครับผมสองพันสิบเก้าสถานะตอนนี้ท้องยังพ่อ
ท้องได้สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนคุณพ่อใส่ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ใส่ไอโลโจดีไซเนอร์ครับ
อ่าใส่ดีไซเนอร์นะครับผม วี อาร์ โจ ดีไซเนอร์ อ่าซึ่งตัวเขาเป็นลูกของ
เอ็กซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์แปดสองห้าครับนี่ก็งวดตัวแรกที่เพิ่นลงสนามประกวดเด้อครับพี่น้องบ้าวที่ก็ไปเจอกับเพิ่นในสนามประกวดที่อ่าบุรีรัมย์แล้วพี่น้องได้ทักทายกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมอ่านะครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ได้ไปศึกษาไปได้ประสบการณ์ในงานประกวดพร้อมผู้ใดเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นลูกผสมหรือว่าเลือดลอยก็ฝากไว้ครับพี่น้องคุณพ่อเพิ่นว่าได้ไปงานประกวดเฮาก็ได้เกิดแนวความคิดเกิดแรงบันดาลใจมาพัฒนาอยู่ฟาร์มเรานะครับแต่ก่อนพ่อเลี้ยงแตลูกผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวยางไปเบิ้งมาครับว่าผลงานอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเพิ่นแต่ละตัวอยู่นี่เลี้ยงงัวทั้งเบิดจักตัวก็พ่อ
สามสิบสี่โตครับ
เอาครับผมเชิญทั้งพี่ครับพ่อเลี้ยงทั้งเบิดสามสิบสี่ตัวครับพี่น้องอันนั้นก็เป็นแม่บล็อกของเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า อี พี ที่แล้วเขาได้เห็นแล้วครับกลุ่มนี้นะครับผมจะจะเป็นผลผลิตจากฟาร์มของคุณพ่อเพิ่นเลยพ่อเนาะ
ครับผม
เอานะครับแม่บล็อกอยู่นี่ถ้านับจำนวนแล้วทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยมีจักตัวพ่อแม่บล็อกอยู่นี่ถ้านับเป็นแต่เฉพาะแม่บล็อกเลยพ่อ
เอ๊ะบ่แม่นจะตกประมาณยี่สิบโตอยู่นะครับ
อ่าประมาณยี่สิบเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าเกือบยี่สิบโตนะครับนี่ลักษณะฟาร์มของเพิ่นเฮ็ดมาห้าปีจังขยายได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องพ่อเพิ่นว่าเลี้ยงงัวมาห้าปีแล้วจากสตาร์ทงัวสองตัวตอนนี้ก็มีสามสิบกว่าตัวอยู่ในฟาร์มเอาพี่น้องว่าอ่านะครับเลี้ยงงัวอ่าเป็นอาชีพได้ป่ะพ่อผมถามพ่อก่อนว่าเลี้ยงงัวเป็นอาชีพได้ป่ะ
ได้อยู่ตัวครับ
ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
คืออยู่
นะครับจักปีอ่านะครับที่เลี้ยงมากก็คือห้าปีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าขายงัวไปจักตัวแล้วพ่ออยู่นี่
ประมาณสามสิบห้าโตแล้วครับ
สามสิบห้าตัวก็คือทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ทั้งลูกผสมและเลือดร้อยนะครับมูลค่าถ้าคำนวณคร่าวๆก็นะครับผม สามสี่ ล้านนี่น่าจะได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าสามสี่ล้านคือผมถัวเฉลี่ยได้พี่น้องเลือดร้อยอาจจะขายหลักหลักแสนนะครับสองแสนสามแสนก็ว่ากันไปนะครับลูกผสมอาจจะขายหลักหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวงามเนี่ยก็อาจจะหอดหกหมื่นหรือว่าแม่ลูกนะครับอ่าการเลี้ยงดูอยู่นี่พ่อเลี้ยงเลือดร้อยกับลูกผสมใส่กันแล้วนะครับมีความแตกต่างกันบ่พ่อในการเลี้ยงเอาความรู้ของคนที่ลงมือเองเกี่ยวหญ้าเองนะครับดูแลเองต่างกันบ่พ่อเลี้ยงเลือดร้อยกับลูกผสม
การเลี้ยงนี่คือเลี้ยงคือกันเลยผมอยู่นี่
ครับผม
กินเนเปียบดคือกัน
ครับบ่ได้
หัวอาหารก็ให้กินคือกัน
บ่ได้ให้ต่างกันว่าเลือดร้อยให้กินห้าโลตัวนี้ให้กินโลหนึ่งบ่แม่นเนาะพ่อ
โบ โบครับผมให้กินคือกันซ้ำกัน
ครับผมหญ้าก็คือเต็มร่างคือกัน
หญ้าก็คือกัน
นี่ครับพี่น้องนะครับหลายท่านอยากจะเริ่มขยับเลี้ยงกับผมมาพังมาพูดมาคุยกับพ่อเพิ่นแล้วอ่าแต่ว่าเรื่องการขายก็อาจจะราคาต่างกันเนาะพ่อเนาะ
ครับเรื่องขายราคาต่างกัน
อ่าเลือดร้อยอาจจะขายหลักแสนลูกผสมอาจจะขายหลักหมื่น นะครับใส่ระยะเวลาเกี่ยวหญ้าอดหลับอดนอนดูแลประคบประหงมคือกันนะครับแต่พ่อเพิ่นโชคดีเนี่ยว่าลูกสาวลูกชายเพิ่นไปเรียนมากกับเฉพาะผู้ความรู้หยุดเสาร์อาทิตย์กับมาซอยพ่อแม่เนาะในฟาร์มบ่ว่าจะเป็นเรื่องขุดเขาตีเบอร์เนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ
หรือว่าฉีดยาวัคซีน
วัคซีน ฉีดยาหมู่นี่
เอานะครับไปอบรมหลักสูตรผสมเทียมมาพ่อเพิ่นว่ากับบางตัวกับผสมเองอยู่นี่ก็ติดหลายตัวเราฝีมือทีมงานของเราพ่อเนาะ
ครับ
ในฟาร์มครับพี่น้องดูแลครบวงจรก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับอยู่นี่เลือดร้อยนี่นะครับผมการดูแลเจ็บป่วยไข้เทียบกับลูกผสมต่างกันบ่พ่อ
บ่นะครับ
คือกันเบิดเลยเนาะพ่อ
คือกันเบิดเลย
อ่านะครับผมก็คือการทนโรคการดูแลนะครับผมหลายท่านว่าเลือดร้อยมันเลี้ยงยากนั่นคือเป็นค่านิยมที่เฮาได้ยินจากคนอื่นเว้ามาบ่พ่อ
แม่นอยู่ แต่ก็บ่อยู่นี่บ่เคยเจอปัญหานะครับ
ครับผม
ก็แค่ แต่กับปัญหาเรื่องไข้ก็มีนิดๆหน่อย
ไข่คุณพ่อฉีดยาดูแลเองเนาะพ่อเนาะ
ๆฉีดยาดูแลเองครับ
ครับผมถ้านักอีหลีเฮาจังเอิ้นหมอมาซอยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เอาหญ้าจักไรพ่ออยู่นี่ปลูก
หญ้าถึงเบิดมีห้าไร่ครับ เนเปีย
ครับผมอันนี้เรื่องของอาหารเนาะแหล่งอาหารนี่มีหาไรกับงัวสามสิบตัวอ่านะครับ
ครับ สามสิบสี่ตัว
สามสิบสี่ตัวหาไรพ่อว่าพ่อตัดหมุนเวียน
พออยู่ครับ
พ่อแต่ว่าพ่อปลูกเป็นเนเปียเนาะเลยจะได้หลายเนี่ย
เนเปียล้วนๆ เอามาบดมันจังสิอิ่ม
ครับผม
ได้หลาย
นะครับผมอันนี้ก็ตัดเองบางมือเมื่อยเนี่ยก็คุณแม่ไปซอยเนาะหลังจากปิดร้านแล้วก็ไปซอยกันตัดมา
ครับ
อ่าลูกก็มาซอยวันเสาร์อาทิตย์นะครับโอ้น่าอิจฉาคุณพ่อเพิ่นครับพี่น้องนะครับผมมีคนดูแลซอยแล้วก็ลูกก็ได้ใจครับพี่น้องอันนี้กุ้มมีเป็นแม่บอก
ครับ
หลักๆแม่บอกคุณพ่อเลือดร้อยนี่คัดเขามาคัดมาจากไสพ่อไปไปเฮ้าไปหาเบิ้งน้ำฟาร์ม
ไปหาเบิงน้ำฟาร์มแน่
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาจากนอกครับ
มีตัวเดียวเลยป่ะพ่อที่นำมาเนาะ
มีตัวเดียวอยู่นี่ครับ
ลองเลี้ยงใส่กันเราไปไหนพ่องัวที่คัดในเมืองไทยกับเอามาจากนอกเอาผมถามกัน
มันก็บ่เกินกันปานไหนหรอกครับ
บ่เกินกันนะพ่อ
ครับ
เพราะว่าบ้านเฮานี่กับพันธุกรรมนอกนี่ก็หลายเด้อพี่น้อง
ก็ดีอยู่ของเฮาก็ดีอยู่ พันธุกรรมไทยเฮานี่
ครับผมเอานะครับพี่น้องก็จะเห็นว่าลูกๆเพื่อนนี่หลายนะครับบ่รู้ว่าแลนไปทางไหนนะครับหลายๆนะครับเมื่อกี้นะครับเด็กหน่อยนะครับผมอ่ากลุ่มนี้ก็อ่าอันนี้น่าจะเป็น ดับเบิลยู ดี อ่าแบรนด์
ของวันดีฟาร์ม
วันดีฟาร์มนะครับอันนี้ก็เป็นของพี่วันดีนะครับมาจากร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้คือกลุ่มนี้เป็นแม่บอกที่พ่อเพิ่นเอาเข้ามาในยุคแรกๆนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นผลิตจากฟาร์มเพิ่นอันนี้ลูกเอ็กซเรย์แปดสองหาเลือดร้อยครับพี่น้อง
แมนครับ แมนครับ
ตัวนอนอยู่นี่ เอฟ สอง เนาะพ่อ
เอฟ สองลูกซุปเปอร์เอ็ก
อ่าตัวนี้ก็วัวเท่าเลือดร้อย
ครับ
นะครับตัวนี้แบรนด์ เค เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็มาจากข้าง
พยัคฆ์
พยัคฆ์ครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็แม่บอกยุคแรกๆเนาะพ่อ
ครับ
ลูกที่พี่น้องเห็นแลนอยู่แต่ต้นคลิปแล้วพี่น้องนะครับผมแต่คลิปอี
นั่นละ
พี ที่แล้วก็แม่บอกกุ้มนี่แหละครับพี่น้องที่เป็นตัวยืนผลิตแล้วก็การบีดของไล่บีดของคุณพ่อเพิ่นก็ เลือกพ่อพันธุ์เองบ่ครับกับคุณแม่เพิ่นปรึกษากันเองบ่หรือว่ามีมีไผมาให้ความรู้หรือว่าปรึกษาไผได้เนี่ยถ้าอยากจะผสมงัวแต่ละตัวในในแม่บอกที่มีอยู่ทั้งเบิดนี่
ช่วงแรกๆก็ปรึกษาหมู่น้องทั้งศรีเกต
ครับผม ครับ
มีหมอเอกกับหมอออบ
ครับผม
ครับส่วนหลายปรึกษาน้องนี่ช่วงแรก
อืม
เพราะว่า
ช่วงหลังๆเขากับบีดไล่เองเนาะ
ครับ
นะครับก็เทียบว่าใส่ตัวนี้ออกมาประทับใจบ่บ่เขาก็เปลี่ยนพอไหม
แมน เปลี่ยนพ่อไหม
เออแต่ผมเห็นวีโก้สองล้านของคุณพ่อเพิ่นที่เป็นลูกผสมพ่อกับใส่วีโก้สองล้านอย่างเดียวพ่อประทับใจบ่พ่อ ให้ลูก
มันคือกับมัน
เรียมมันก็แทบจะบล็อกเดียวกันเลยเนาะพ่อเนาะผมเห็นเมื่อกี้ผมชอบอยู่ลูกผสม
ครับ แมน โตที่ผมขายไปสามโตซ้ำบอกเดียวกันเลย
ครับอันนี้คือผสมลูกผสมเนาะ
ครับ
เอาถ้าเป็นเลือดร้อยก็ลักๆที่ผมเห็นอยู่นี่ที่ผมเห็นได้เยอะสุดก็เอ็กซเรย์แปดสองห้าครับพี่น้องแล้วก็วอลเลนเทียสองซีซีก็ถือว่าอาจจะแล้วแล้วแต่ฟาร์มนะครับพี่น้องผมอาจจะเห็นว่าคุณพ่อเพิ่นชอบลูกออกมาแล้วประทับใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเราประทับใจแล้วกันเชื่อกับพ่อหาได้มีเก็บครับพี่น้องนะครับลูกผสมอยู่ฝั่งไหนครับแม่บอกลูกผสมของพ่ออ่าเดี๋ยวย่างเขาไปเบิ่งกันนะครับ ลูกผสมอยู่นี่ก็มีทั้งแบบหัวโล้นแล้วก็แบบเขาเนาะ
ครับผม
อ่าหลักๆจะเป็นยืนพื้นคือ เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง
อ่า เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องเอาตัวนี้ตัวนี้เลือดร้อยแล้วพ่อเนาะ
ตัวนี้เลือดลอยนอนอยู่นี่ครับ
เลือดร้อยลูกสาวเพิ่นในคลิปที่แล้วครับผมลูกวอลเลนเทียสองซีซี อ่าตัวหน้าหนาลึกๆกันนะพี่น้องอันนี้ครับตัวแม่เพิ่นนอนอยู่นี่เป็นเลือดร้อยนะครับ
ให้ลูกสวย
เอาไผว่าได้เบิ้งไปย้อนเบิ้งอีกคลิปที่แล้วด้วยครับพี่น้องคลิปนั้นมีเปิดราคาพร้อมนะครับ ให้อาหารมือจักเวลาพ่อให้อาหารมือจักเวลา
ให้มือหนึงให้สองเวลาครับ
อ่าวันหนึ่งให้สองเวลาเช้ากับเย็น
เช้ากับแลง ครับยามเว้นก็กินเฟื่องแค่นั้นครับ
ครับผมอ่าเช้านี่คือหญ้าสับให้
ครับ
เอาแรงนี่ก็หญ้าสับให้กลางคืนเป็นฟาง
ครับ ครับ
อาหารคนเดี๋ยวพ่อ
อาหารคนนี่ถัวเฉลี่ยมือหนึงก็เช้าก็โตละกิโลแลงก็โตละกิโลแค่นั้นครับ
ครับผม ครับผมอืม
ขันตัวใดเป็นแม่ลูกอ่อนแน่ก็ ให้เพิ่มอีกนึงเป็นสองโล
ครับผม
เพราะว่าต
เอาโป้รตีนจากเปอร์เซ็นต์อาหารที่พ่อใส่อยู่สิบแปดหรือสิบหก
องให้นมลูก ก็มีสิบแปดยี่สิบเอ็ด
อ่า ยี่สิบแปดกับยี่สิบเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าก็ถือตัวละโลแหละพี่น้องตัวเฉลี่ยถ้าเป็นให้ให้นมอาจจะให้เพิ่มเป็นจักสองกิโลเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
เอานี่ครับแต่ละตัวนี่แม่บอกของเพื่อนให้ลูกสองลูกสามมาก่อนเลยแหละครับพี่น้องนะครับผมยืนพื้นกะขายลูกสองตัวนี่ก็ได้ทุนเบิดแล้วบ่พ่อหรือขายตัวเดียวก็ได้ทุนแล้วแม่บอกจะเอาเข้ามาเนี่ย
แมน
ในมุมมองของพ่อเนี่ยเอา
ตัวเดียวกันได้ทุนขึ้นแล้วล่ะครับ
ตัวเดียวก็ได้ทุนขึ้นแล้วนะครับอันนี้คือจากคน
เหมือนแม่เนี้ย
อ่าตัวนี้เอา
แม่นี้นี่
เหมือนแม่นี่นี่เกินคุ้มเกินคุ้ม
ให้ลูก ให้ลูกตัวไหนออกมาสวยทุกตัวลูก
ซื้อมาแม่ลูก
ครับ
บานนี้ขายลูกไปก็ได้ทุนขึ้น
ครับ
โตที่สองโตที่สามโตที่สี่นี่โอ้ก็มีแต่โตละหลายหลายบาทอยู่
ครับผมเอาเฮากับเป็นแห้งนะครับผมงัวเพิ่นกับ
ก็เลย เฮ็ดให้จืดเจ้า
ตอบแทนเฮานะครับอ่านะครับเราเลี้ยงวัววัวเราก็ต้องตอบแทนเราหลายคนบอกว่าได้เคยได้ยินแต่เขาว่าเฮาเลี้ยงงัวมือนึงงัวสิเลี้ยงเฮาแต่ตอนนี้เลี้ยงจนเมื่อยมันบ่เลี้ยงเฮาจักเทียนะครับมีแต่เฮาเลี้ยงมันอยู่แต่คุณพ่อเพิ่นว่ายืนยันได้ว่าจังแม่นี่นี่กำไรนี่เกินคุ้มแล้วนะครับเพราะว่าซื้อแม่ลูกมาบ่พ่อ
แม่น ครับ
อ่าก็ขายลูกสาวเพิ่นไปเนาะ
ขายลูกไส้ไปก็ได้ทุนขึ้น
ครับอ่า
แล้วก็ขายลูกไส้ไปอีกสองตัวก็เกินคุ้มแล้ว
ครับ เกินคุ้มแล้ว
ตัวที่สามเอาไปเข้าโรงเรียนเขาหยาดไปก่อนเลยบ่ได้เดิน
ครับผมอ่านี่ก็คือ
ลูกสองแปดศูนย์
ครับอันนี้เรียบร้อยลูกผสมกับพ่อนี่
ลูกผสมครับ
อันนี้ลูกผสม เอฟ ได้พ่อตัวแม่เพิ่น
แม่เอฟหนึ่งครับ
แม่เอฟ หนึ่งลูก เอฟ สอง พี่น้อง
แต่ลูกสวยทุกตัวแม่เนี้ย
ครับผมอันนี้คืออาจจะเป็นความโชคดีด้วยเนาะส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นเป็นงัวเลี้ยงง่ายหรอกครับผสมง่ายเนาะพ่อ
ครับ
การให้ลูกมาอยู่น้ำพ่อกับลูกตัวที่ให้ลูกมาสามตัวแล้วพ่อ
ที่หาในท้อง
อ่าตัวหาในท้อง
ครับ
หาในท้องครับพี่น้องเพิ่นว่าขายแต่ลูกไส้ตัวแรกก็ได้ทุนแล้วนะครับอันนี้อีกสี่ตัวออกมาผมว่ากำไรนะครับนี่แหละครับพี่น้องผู้อยากจะเลี้ยงงัวผมบอกเลยว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มหลายท่านเพิ่งเริ่มเลี้ยงหรือว่าอยากจะเลี้ยงผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งฟาร์มที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งเป็นต้นแบบ นะครับมาหาคุณพ่อเพิ่นเลยตอบได้ทุกคำถามแน่นอนเพราะว่าทำเองแทบจะทุกอย่างครับพี่น้องหอดผสมแล้วก็ไปอบรมมานะครับผมเอาอันนี้ก็งัวเขาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องหลายท่านว่าเพิ่นเลี้ยงตัวเรือลอยแพงๆตัวละ สามสี่ แสนบ่นี่ครับงัวเขาบ้านๆเฮาอันตัวละ
ครับ
สามสี่ หมื่นก็มีตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวละพ่อนี่
แต่ แต่ลูกสาวผมขายไปแสนหนึ่งได้ครับ
อันนี้ให้ลูกเงินแสนบ่พ่อ
ให้ลูกเงินแสนครับ
เอาตัวนี้แม่เพิ่นได้ตี เอฟ บ่
ตีเอ็มหนึ่งครับ
เอฟ หนึ่งนะครับให้ลูกสาวไปขายได้เงินเป็นแสนพี่น้องแม่เพิ่นซื้อมาผมว่าน่าจะบ่เกินห้าหมื่นดอกพี่น้องจังเทียกับ สามสี่ หมื่น
ครับ
นะครับขายลูกเงินแสนนี่กำไรเกือบสองเท่าสามเท่าแล้ว มาอยู่นะพ่อให้ลูกจักตัวแล้วตัวนี้
สองตัวเหรอครับ
สองตัวแล้วพี่น้องอันนี้คือ
ตัวสามในท้อง
อันนี้นะครับรายได้ผมเป็นว่าโพดเด้อพี่น้องเราเลี้ยงงัวมาหาปีสับผมเขาต้องข่าวๆนี่รายได้นี่สามสี่ล้านนี่ผมว่าบ่อยู่นะครับผมสามสี่ล้านอาจจะหักค่าอาหารค่าเลี้ยงดูแต่ว่าพื้นที่เฮามีเฮากับปลูกไว้หญ้าไว้หาไรเนาะพ่อเนาะลองเปลี่ยนแนวคิดว่าปลูกหญ้ามาปลูกเขามาแทนนะครับเลิกปลูกแบงน่าจะเครื่องนึงไปปลูกหญ้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่านะครับเนเปียกับ น้ำเปลืองมาพ่อปลูกเนเปียหลายท่านว่ามันปลูกยากว่าเนเปีย
ก็บ่ยากปานใดเด้ล่ะครับ
อ่า
ก็ตัดวนไปเรื่อยๆน้ำช่วงแรกผมก็เป็น
น้ำเดี๋ยวช่วงแรงๆพ่อ หด จักจักเถื่อ
เป็นน้ำหยด
โอ้ยอาทิตย์ละเทื่อ
อ่าหดละเทื่อเทละเถื่อแต่ว่าเฮามีตัดตลอดปี
ครับ ก็มีตัดตลอดปี
อ้าวถ้าไผชอบนะครับเนเปียให้ผลผลิตหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าสำคัญต้องมีเครื่องสับเนาะพ่อเนาะต้องมีเครื่องสับแต่ไผว่าบ่อยากแบบเครื่องสับก็
ไว้เอาหัวแรกเอาก็ได้เครื่องซับนั่น
เอางวดตัวเดียวได้แล้ว
เนาะ
<laughs> เอานะครับอันนี้พ่อเพิ่นว่าเอางวดแล้วเอาก็ได้อันนี้ก็แม่บ้านๆนะพี่น้องนะครับหลายท่านว่าเพิ่นเนี่ยถึงว่าแพงบ่ครับนี่ครับรุ่นนี้ก็เพิ่นเลือกแม่ที่เป็นมีมีเฟรมหนาลึกเนาะพ่อเนาะเข้ามาเป็นแม่บอกตัวนี้ก็ถือว่าให้ลูกมาหลายตัวแล้วอันนี้ก็ผมเบิ่งแล้วน่าจะได้
ครับ
ลูกย่างหน่อยๆก็สองถึงสามแล้วเนาะพ่อ
สามในท้อง
สามในท้องครับพี่น้องออกมานี่ก็ กำไรเท่าโตไปอีกนะครับ
ลูกสาว ตัวแรกขายไป แสนหน่อยๆครับ
แสนหน่อยๆนะครับอันนั้นคือเขาเอาเรื่องในยุคงัววิ่งวิ่งเนาะ
สิบเดือน ครับ
ช่วงงัววิ่งเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วครับพี่น้องนะครับสองปีที่แล้ว
กับแม่นี้ก็เหมือนกันนี่แม่นี้ก็เกิน
เบลล่าลูก
อันนี้ก็เกินคุ้มอ่าแม่นี่ก็ ลูกวิโก้ครับพ่อเพิ่นว่าขายไป แปดหมื่น เท่าไหร่พ่อ ตัวก่อน
ขายไปห้าสิบห้า
หาหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ว่าต้นทุนแม่เพิ่นน่าจะให้ลูกมาหลายตัวแล้วล่ะนะครับอยู่นี่ก็คุ้มเกินคุ้มคุณแม่เพิ่นว่า อันนี้
สวยเหมือนกันตัวนี้
อ่ากลุ่มนี้จะเป็นงัวเอฟครับพี่น้องนะครับ เอาหลายท่านว่าอยากเห็นแม่ แม่ของวิโก้สองล้านตัวน้อยๆอยู่ต้นคลิปนะครับที่ผมบอกว่าใครสนใจอยากจะจองนะครับอยู่
นี่
อี พี ที่แล้วนะพี่น้องไปเบิ่ง อี พี ย้อนหลังนี่ครับแม่เพิ่นเป็นสายสอนรามนะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกของสอนรามนะครับพันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติลูกสาวเพิ่นที่เป็น วิโก้สองล้านก็เลยได้เป็นล้านนะครับ นะครับหัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องนี่นะครับ อันนี้ก็ลูกเพิ่นนอนอยู่นะครับลูกตัวแรกเพิ่นมาพ่อ
ลูกตัวแรก
นี่ลูกตัวแรกนอนอยู่นี่
ลูกตัวแรก อ่าท้องแล้ว
ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับพี่น้องอันนี้ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นลูกของซูเปอร์เอ็กเนาะ
ท้องวิโก้ท้องวิโก้
อ่าท้องวีโก้สองล้านนะครับ
โก้ของเรา
นี่ครับ เรื่องครับท้องแก่ตัวนี้เป็นวัวเทาเป็นลูกสาวของ คารู
คาลู
แปดร้อย
อ่านี่ครับพ่อเพิ่นว่าคารูแปดร้อยครับแต่นี้ก็ รอตรวจท้องเหรอฮะหรือถือท้องแล้ว
ก็รอตรวจท้องครับ
รอตรวจท้อง
ก็มั่นใจแล้วล่ะ
นี่ครับ
แต่ก็ต้องตรวจ
ไส้พอได้ก็ครับในท้อง
ตัวนี่ใส่หนึ่งทับเจ็ดครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเบิ้งจะจุใจครับพี่น้องการเลี้ยงดูฉีดยาย่ามเจ็บย่ามไข่นะครับผมเป็นเรื่องของประสบการณ์นะพี่น้องถ้าไผบ่เก่งกะเอิ้นหมอเอานะครับแต่ไผพ่อเฮ็ดได้บางอย่างเฮาดูแลในฟาร์มเฮาบ่ผิดกฎหมายหรอกพี่น้องบ่ได้เห็นงัวผู้อื่นตายครับพี่น้องถ้าฉีดยางัวตายก็สิว่างัวเจ้าของนี่ละนะครับผมแต่ว่านะครับเอาชัวร์ๆเลยถ้าบ่เป็นอีหลีนี่เอิ้นหมอนะครับอยู่นี่
วัคซีน ลำปีสิปีหนึ่งผมก็จะให้สองเทีย
ครับผมลำปีฉีดสองครั้ง นะครับ
ปากเท้าเปื่อยก็
ปากเข่าเปื่อย
สอง
ไข่ขาแข็งเลยพ่อ
ไข่ขาแข็งก็ บ่ค่อยได้
บ่ค่อยได้ฉีดอยู่นี่บ่ค่อยเป็นเป็นบ่อยว่าไข่ขาแข็ง
บ่ค่อยได้เป็นไหม บ่
อ๋ออยู่นี่เรื่องยุ่งเดี๋ยวพ่อบัดนี้หลายท่านเลี้ยงงัวนี่มีปัญหาเรื่องยุ่งผมก็จะ
บ่ ก็รู้สึกว่า
สิเอาความรู้มาฝากพี่ฝากน้องเฮาจักหน่อย
อยู่กับคอกเลยนะถ้าคอกสะอาด
คอกสะอาดมันก็ผมว่ามันก็จะบ่ค่อยมีนะ
ครับผมยุ่งแม่แมลงวันพวกนี้ใช่ไหมพ่อ
ก็อยู่ บ่บ่มีเลยแมงวัน คันว่ายุ่งก็จะมีนิดหน่อย
อืม ครับผมนี่ครับข้อเพิ่นว่าถ้าเป็นไปได้คือเก็บขี้ออกให้ได้หลายที่สุดเนาะนะครับพยายาม
อยู่นี่ผมเฮ็ดทุกมื้อครับ
อ๋อเก็บทุกวัน
ทุกวัน
เอาบ่ให้มันเป็นแรงสะสมของแมลงวัน
ครับ
นะครับมันมาไข่ไว้ก็เป็นแมงวันยุ่งพร้อมครับพี่น้องน้ำขังก็มียุ่ง นะครับบ่อน้ำก็ต้องเปลี่ยนตลอดนะพ่อนี่บ่อน้ำคุณพ่อเพิ่นก็เปลี่ยนตลอดครับเพิ่นจะใส่ร่างแบบนี้
บางเทื่อไปธุระ สองสามมื้อก็เปลี่ยน
ดีว่าพ่อร่างแบบนี้บัดนี้พี่น้องหลายคนกำลังเฮ็ดร่างงัวแบบใดดีระหว่างเฮ็ดปูนก็แบบนี้ถ้ามุมมองพ่อเป็นคนเลี้ยงอีหลี
ผมก็แบบนี้ดีครับ
แบบนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ปัดกวาดดีเป็นร่าง
คือเฮาใส่ฟางได้หลาย
ครับ
แบบนี้กินแล้วมักเด้อ
อ่าเฮีย
มันน้อย
ครับผม นี่นะครับวิธีการ
แบบนี้ดีกว่า
แบบปูนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูงกับประมาณแปดสิบ
แมน
อ่าแปดสิบกว้างกับประมาณ
แปดสิบถึงร้อย
แปดสิบ อ่าแปดสิบถึงร้อยครับพี่น้องเอากะเฮ็ดเบิ้งดีไซน์เบิ้งครับพี่น้องนะครับคอกกะคุณพ่อก็เอาเป็นเหล็กนะครับผมอ่าเป็นเหล็กเหล็กแป๊บเหล็กทอเนาะ
ครับ
อ่าแล้วแต่ผู้ออกแบบดีไซน์แต่สำคัญคือเรื่องของความสะอาดครับพี่น้อง
โอ้สำคัญครับตรงนี้
อ่าสำคัญคือเรื่องของความสะอาดเขาจะอยู่อย่างมีความสุขนอนหลับสบายต้องสะอาดนะครับผมเรื่องยุงเรื่องแมงวันนะครับถ้าเฮาบ่เก็บกวาดเรื่องขี้เพิ่น อ่าเก็บออกไปมีมีโซนเก็บอีกบ่พ่อเรื่องขี้
อยู่ทั้งหุ่นเลยด้านหลัง
ด้านหลัง เอาไปใส่สวนหญ้า
พอหลายก็ไปใส่สวนหญ้า
ครับผมขายอยู่บ่พ่อ
ก็ขายอยู่ครับอยู่นี่
เอานะครับผมอยู่นี่พ่อเพิ่นว่าเปิดร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรพ่อมาพ่อ
ครับ
เอานะครับไผหาข้าวโพดหาหัวอาหารบ่ได้ก็ทางสตึกก็ทักหาคุณพ่อได้เอาที่ที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านใดก็พ่อ
ที่ตั้งฟาร์มนี่อยู่บ้านกระสังตำบลกระสังอำเภอสตึกบุรีรัมย์เฮานี่แหละครับ
ครับผม ครับผมเอาเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์
ครับ
เฟซบุ๊กก็อุทัยจันทวงศ์ครับ
เอานะครับผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้อง อี พี นี้ก็อ่านะครับผมก็ถามแทบจะครอบคลุมทุกเนื้อหานะครับการให้อาหารการเลี้ยงดูการให้ยานะครับการเฮ็ดแปลงหญ้าเฮ็ดแบบใดเลี้ยงแบบใดจังสิพ่ออาหารแต่ละมื้อนะครับผมแล้วก็เรื่องทำคลอดเรื่องสังเกตกันพี่น้องอยากจะได้ความรู้เพิ่มโทรมาหาคุณพ่อเลยครับเพราะว่างัวแต่ละตัวการสังเกตเป็นสัตว์บ่คือกันนะพ่อเนาะ
บ่ครับ
เวลาการเป็นสัตว์ก็บ่ซ้ำกัน
บ่ครับ
ว่าสิพ่อผสมตอนใดนี่คืองัวเฮาเลี้ยงเองเฮาจะหูของเฮาเอง
อืม แม่น
เพราะว่าหลายท่านเคยเลี้ยงตัวนี้พ่อไปซื้องัวใหม่มาเอามันคือบ่งัวตัวเก่าบ่คือเก่า
บ่บ่คือ
บ่คือกันเนาะพ่อเนาะ
บ่
นะครับผมเรื่องการจับสัตว์เรื่องคลอดก็บ่คือกันบางตัวเก้าเดือนคลอดบางตัวสิบเดือนจังคลอดก็มีนะครับผมอันนี้คือเป็นประสบการณ์นะครับผมแนะนำว่าเฮามีทีมมีหมู่มีพวกนะครับคอยคอยปรึกษากันแลกเปลี่ยนกันเป็นเรื่องที่ดี
แม่น มันต้องมีหมู่มีพวกครับปรึกษา
นะครับผม เอานะครับมีบาวาที่ก็ดีพร้อมด้วยครับพี่น้องเพราะว่าภาพพี่พน้องมาเบิ่งแบบนี้เป็นกำลังใจกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์มานี่ผมบาวาที่มาเป็นสื่อกลางฝากพี่ฝากน้องไว้ทั้งบุรีรัมย์นะครับผมทางสุรินทร์นะครับผมสารคามพื้นที่ใกล้เคียงผ่านไปผ่านมาเยี่ยมชมกันได้หรือพูดคุยทักทายกันมาได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพ่ออุทัยคุณพ่อซื้อเหรียญมาจากไหนก็พ่อ
ซื้ออุครับ
พ่ออุนะครับกับแม่ แม่ติ๊กครับพี่น้องนะครับผมอ่านะครับผมใจรักจังได้เลี้ยงนะครับผมอ่านะครับผมเลี้ยงแล้วงัวเลี้ยงเฮ้าแน่นอนคุณพ่อยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์กับรายได้กับจำนวนงัวที่เพิ่นขายมาตลอดห้าปีอยู่ได้แน่นอนครับพี่น้องเป็นอาชีพได้หลายท่านกังวลนะครับผมขอให้ใจรักค่อยๆเลี้ยงไปมีหน่อยสะสมหน่อยไปก่อนเพิ่นก็ว่าเริ่มมาจากงัวสองตัวคือกันนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เริ่มมาจากงัวสองตัวคือกันครับพี่น้องนะครับค่อยๆขยายไปอาจจะเฮ็ดอาชีพเสริมไปก่อนช่วงที่เริ่มแรกอย่าเฝ้า ถิ่มอาชีพหลักมาเลี้ยงงัวสองตัวเด้อพี่น้องพ่อเพิ่นว่าเอาเลี้ยงควบคู่กับงานหลักก็นะพ่อเนาะ
คู่กันครับ
เอานะครับผมซอยเขาไปก่อนเดี๋ยวพ่อตั้งตัวได้มีสิบยี่สิบตัวแบบนี้เขาก็เลี้ยงเฮาครับพี่น้องผู้ใดมีเป็นฝูงเป็นร้อยนี่แห้งดีครับพี่น้องนะครับผมสิได้คือจังเมืองนอกเขานะครับพื้นที่หน้าอาจจะแบ่งมาปลูกหญ้าจักหน่อยให้เขาได้มีแรงอาหารได้กินเพราะว่าหลายท่านจะประสบปัญหาช่วงแล้ง ปล่อยให้งัวผอมเพราะว่าบ่มีหญ้าให้กินเฮาต้องวางแผนให้เขาครับพี่น้องคือเลี้ยงลูกนี่แหละคันบ่มีเขาอยู่เล่าลูกก็บ่มีเขากินต้องเฮ็ดนาให้ลูกกินนะครับเงินบ่หลายไปซื้อเขาก็บ่ได้คือกันกับเลี้ยงงัวครับพี่น้องสิมีแต่ซื้ออย่างเดียวบ่ไหวเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับ ที ดับเบิลยู เจ Farm นะครับผมบ้านกระสังอำเภอเอ่อเอ่อบ้านกระสังตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมักงัวดีงัวงามทางขอกเพิ่นกับมีแบงอยู่ในคลิป อี พี ที่แล้วย้อนไปเบิ่งได้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นนะครับลิงก์ให้นะครับสำหรับ อี พี นี้จากลาไปทำเดียวคุณผู้พ่อครับผมสวัสดีคร
ครับขอบคุณหัลายครับ
บ